ครับข้อที่ 62 นะครับ วัตถุ A และ B มีมวล 0.6 และ 0.3 กิโลกรัมตามลำดับ วางติดกันอยู่บนพื้นราบ ถ้าออกแรงผลัก F เท่ากับ 15 นิวตัน ดังรูป สัมประสิทธิ์ของความเสียดทานระหว่างวัตถุทั้งสองกับพื้นมีค่าเท่ากับ 2 ส่วน 3 จงหาว่าวัตถุทั้งสองจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่าใดนะครับ ครับเราก็มาดูรูปภาพก่อนนะครับ ตรงนี้ สิ่งที่เรารู้นะครับ ตรงนี้ก็คือตัวของมวลนะครับ ตัวแรกก็คือตัว m นะครับ ma นะครับเท่ากับ 0.6 กิโลกรัมนะครับ mb นะครับ ตรงนี้เท่ากับ 0.3 กิโลกรัมนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้นะครับ ก็คือตัวของน้ำหนักนะครับ ตรงนี้ที่กระทำกับ A นะครับ ตรงนี้มีน้ำหนักคือตัว W นะครับ แล้วก็ N นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มี W ที่กระทำแล้วก็มี N นะครับ ที่กระทำต่อมวลนี้นะครับ ซึ่งตัวของ A นะครับ ตรงนี้น้ำหนักของเรานะครับ เราก็เอา 10 ไปคูณนะครับ ก็คือ 0.6 คูณ 10 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 6 นะครับ ฉะนั้นน้ำหนักเท่ากับ 6 นิวตันนะครับ N ก็จะเท่ากับ 6 นิวตันเหมือนกันนะครับ ส่วน B นะครับของ B ของเราก็ 0.3 นะครับ คูณอยู่กับ 10 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 3 นิวตันนะครับ N ก็เท่ากับ 3 นิวตันเท่ากันนะครับ ทีนี้นะครับเขาออกแรงผลักนะครับ ตรงนี้ F ของเรานะครับ เท่ากับ 15 นิวตันนะครับ ตรงนี้เขาออกแรงผลัก F นะครับ ทีนี้เขาให้ค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานมานะครับ ของวัสดุทั้งสองนะครับ ก็คือตัวมิวนะครับ เท่ากับ2ส่วน3นะครับ ตรงนี้เขาถามหานะครับ ก็คือวัตถุทั้งสองเนี่ยจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ A เท่ากับเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนะครับเมื่อเราผลักนะครับ เราผลักออกแรง F ผลักนะครับ ไปด้านขวานะครับ แสดงว่า A นะครับ ความเร่งก็จะเคลื่อนที่ไปฝั่งขวาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ A ก็จะเคลื่อนที่ไปฝั่งเดียวกันนะครับ ทีนี้มันก็จะมีค่าแรงเสียดทานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น F นะครับ อันนี้เราให้เป็นข้างหน้าให้เป็น F1 นะครับ ตรงนี้ก็จะมีแรงเสียดทานของมวล A นะครับ ก็ให้เป็น F2 นะครับ อันนี้เราก็จะให้เป็น N1 นะครับ อันนี้เป็น N2 อันนี้เป็น W2 อันนี้เป็น W1 นะครับ อันนี้เราต้องรู้นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ทำตามขั้นตอนเหมือนเดิมนะครับ ก็คือขั้นที่ 1 เราจะหาค่าแรงเสียดทานนะครับ ตรงนี้มีด้วยกันอยู่ 2 แรงนะครับ ก็คือ F1 กับ F2 นะครับ ขั้นที่ 1 นะครับ เราจะหา F1 นะครับ เท่ากับมิว n นะครับ แล้วก็ F2 เท่ากับมิว n นะครับ n1 n2 นะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เราก็หาออกมาเลยนะครับ เราก็จะได้ F1 นะครับ เท่ากับมิวนะครับ ก็คือ2ส่วน3นะครับ คูณอยู่กับ n นะครับ ก็คือ n1 นะครับ เท่ากับ3นะครับ หารกันออกมาได้นะครับ ก็จะเหลือ F1 นะครับ ก็จะเท่ากับ2นิวตันนะครับ ตรงนี้คือ F1 นะครับ ทีนี้ F2 ของเรานะครับ ความเสียดทานของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ2ส่วน3คูณอยู่กับ6นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2นะครับ2คูณ2ก็จะเป็น4นะครับ ฉะนั้น F2 ของเรานะครับ ก็จะเท่ากับ4นิวตันนะครับ อันนี้คือขั้นตอนที่1นะครับ ขั้นที่1นะครับ ทีนี้เรามาดู ขั้นที่2นะครับ ขั้นที่2นะครับ ทีนี้เนื่องจากนะครับตรงนี้ A นะครับเขาออกแรงนะครับทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับ แสดงว่าความเร่งนะครับ A ไม่เท่ากับ0นะครับ ฉะนั้นเราจะหา ค่าความเร่งนะครับ ตัวนี้ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะหา A นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะหาจากสูตรนะครับก็คือ F ลัพธ์ของเรานะครับ เท่ากับ ma นะครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อที่ผ่านมานะครับ ก็คือเราจะหา F ลัพธ์นะครับจาก F นะครับ F ใหญ่นะครับ ก็คือแรงที่เราออกนะครับ ลบกับ F1 กับ F2 นะครับ เพราะว่ามันไปผลักไปคนละด้านนะครับ ตรงนี้ เราก็ลบอยู่กับ F1 นะครับ ลบ F2 นะครับ เท่ากับ ma นะครับ ทีนี้มวลนะครับ มวลตัวนี้นะครับ m นะครับ เราต้องใช้คิดนะครับ มวลทั้ง A แล้วก็ B นะครับ ก็คือ 0.6 กับ 0.3 นะครับ ฉะนั้นมวลนะครับ 0.6 บวก 0.3 นะครับ เท่ากับ 0.9 กิโลกรัมนะครับ เราจะใช้ในการคำนวณนะครับ ข้อนี้ จากนั้นนะครับ เราก็แทนลงไปนะครับ F ใหญ่ของเรานะครับ เท่ากับ 15 นะครับ ลบอยู่กับ F1 นะครับ ก็คือ 2 นะครับ ลบอยู่กับ F2 ก็คือ 4 นะครับ เท่ากับ m นะครับ ก็คือ 0.9 นะครับ คูณอยู่กับ a นะครับ ตรงนี้เราจะหานะครับ จากนั้นนะครับ เราก็คำนวณออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ลบ2กับลบ4ก็จะกลายเป็นลบ6นะครับ เป็นลบ6ทีนี้15ลบ6นะครับ เรา15ลบ6นะครับ เราลบออกมาเลยนะครับ15ลบ6ก็จะเหลือ9นะครับ เท่ากับ 0.9 คูณอยู่กับ a นะครับ ฉะนั้น เราก็จะย้ายข้างหา a นะครับ เราก็จะได้9ส่วนด้วย 0.9 นะครับ เราหารกันออกมานะครับ เราก็จะได้ a นะครับ ซึ่งมีค่านะครับ เท่ากับ 10 นะครับ หน่วยเป็น เมตรต่อวินาทียกกำลัง2นะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ ตรงนี้คือคำตอบนะครับ ก็คือวัตถุทั้งสองนะครับ จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ มีค่าเท่ากับ 10 เมตร ต่อวินาทียกกำลังสองนะครับ ซึ่งเราจะตอบข้อที่ 1 นะครับ ข้อนี้